สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านเนาะมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมเป็นหยังจังมาป่ากล้วยเนาะเพราะว่าน้าหนุ่ยนี่เพิ่นฝันเกี่ยวกับผีตานีค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะต้นตานีอยู่ทางหน้านี่เนาะต้นกล้วยตานีค่ะท่านผู้ชมน้าหนุ่ยนี่จุดธูปขอโชคขอลาภบอกกล่าวแม่ตานีเนาะว่าอยากได้เลขเด็ดว่าซั่น บาดนี้ตกค่ำมาแลงมาค่ะท่านผู้ชมน้าหนุ่ยนี่ฝันค่ะผีตานีสาวสองคนค่ะท่านผู้ชมเข้าฝันน้าหนุ่ยเนาะว่าอยากกินน้ำแดงว่าซั่นอยากได้ชุดใหม่ว่าซั่นเข้าฝันบอกเลขน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมบอกเลข3โตวเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดน้าหนุ่ยเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านก็มาติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้น้าหนุ่ยเว้าเรื่องราวความฝันให้ฟังนำกันค่ะคุณค่ะท่านผู้ชมเตรียมตัวถ่าแล้วเนาะไปค่ะท่านผู้ชมไปสอบถามตัวเลขแนวทางความฝันนำกันค่ะ
อยู่ป่ากล้วยตานีเนาะโอ้ขนคิงลุกหยาบๆเลยครับน้าหนุ่ยย่างเข้ามา
<laughs>
เป็นจังไดครับเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอองวดที่ผ่านมากับเขาครับ
FC เบิ่งนะคะ
FC
อ๋องวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาเป็นผีผู้เฒ่าเอาหันมาให้ FC เบิ่งนะ
ผี
FC เบิ่ง
ผู้เฒ่า
ตัดเลนก็ถือว่ามีโชคครับ
ค่ะ
เอาถามเบิ่งจ่าป้อ ถ้า
เขาเนาะค่ะเนาะ
สัมภาษณ์เบิ่งเป็นแนวใดฝันแนวใดครับน้าหนุ่ย
ก็ฝันครับช่วงประมาณ สัก เที่ยงคืนได้แล้วครับ ตอนนั้นเที่ยงคืน ไม่มีใครเรียกเนาะเสียงผู้หญิงครับ เสียงผู้หญิงมีมาเรียกน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยน้าหนุ่ยอยู่ไหมเนี่ย เราก็อยู่ในความฝันนั้นเสียงได้ยินบอกอยู่อยู่ แกบอกเข้ามาเข้ามา แล้วแกก็เดินเข้ามา พอเดินไอ้พอเข้าประตูได้ก็รู้เลยโอ้สงสัย ผีตานีนะผีตานีมาอีกแล้วใส่ชุดไทยมาเลยทีนี้ ใส่ชุดไทยมาเลย ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาสองคน
มาสองเลย
มาสองคนเลย
ครับ
ผมยาว
มาสองคนเลย
ทาแป้งทาแป้ง ทาปากนะ
ครับแป้งทาปากสวยปากแดงเลยบ่ครับ
มาใช่มาสองคนก็มานั่งคุย
ครับ
มาสองคนเลย
มานั่งคุย ครับ
งามบ่นั่นน่ะ
งามอยู่ครับ
บ่โอ้
ครับ
เนาะ
งามอยู่มาสองคน ก็มานั่งคุยกันอยู่ในความฝัน
ครับ
บอกเป็นไงอยากได้อะไรเหรอ บอกอยากได้น้ำแดง
โอ้อยากกินน้ำแดง
ใช่อยากได้น้ำแดง
ครับ
อยากจะได้ของเส้นไหว้อะไอ ชุดเชิดอะไรอีกแล้วอยากได้ชุดอีกแล้ว
พวกชุดไทยนี่เนาะ
ครับอยากได้ชุดอีกแล้ว
อ้าว
บอกชุดนั้นมันเก่าแล้วอยากได้ชุดใหม่
โอ้ครับครับครับ
อยากได้ชุดใหม่ ทั้งสองคนเลยนะ
ทั้งสองคนเลย
สองคน สองคนอยากได้ชุดใหม่
ครับ
เราก็ บอก <laughs> เอ้าอยากได้ชุดใหม่ก็บอกเลขมาบอกเลขมาให้ถูก
ครับ
คนหนึ่งก็บอก182
182
ใช่อยู่คนหนึ่งบอก182อีกคนหนึ่ง บอกสองตัว68
68
ครับบอก68
182กับ68
ใช่อยู่บอกสองคนเลย
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
บอก เออ เราก็บอกเออถ้าเกิดถูกงวดนี้เดี๋ยวจัดไปให้
ครับ
เดี๋ยวมาเอาเนี่ยเอามาแขวน ติดต้นกล้วยเลยนะ
แขวนให้ต้นกล้วยข้างหลังนี่ใช่ไหมครับน้าหนุ่ย
ต้นกล้วยข้างหลังเนี่ยนะครับ
อืม
ต้นกล้วยกำลัง
อันนี้เป็นหน่วยเป็นลูกก็มีเนาะ
ครับกำลังออกเครือ
เออ กำลังออกเครือ
กำลังออกเครือเต็ม
ครับครับครับ
ใบต้นใหญ่มากเลยนะ
ต้นสูงนี่ครับ
โอ้ทั้งสูงทั้งใหญ่ดูใบเลยครับ ดูใบ
ต้นตานีนี่เนี่ยจะใบนี่จะสีเขียวแล้วก็ต้นนี่จะสูงครับ FC ต้นนี่จะสูงกว่าต้นกล้วยธรรมดานะครับ
มันเลย ครับ ครับ ต้น ต้นใหญ่มากเลยครับต้น
ต้นใหญ่เนาะ ร่มรื่นครับ
ใหญ่
ครับ
นั่นแหละพอบอกหวยเสร็จแกก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งอยากได้ชุดไทยอยากได้น้ำแดง
อืม
บอกหวยกันก็ เรียกเราก็ พอแกบอกเสร็จแกก็เดินออกจากประตูนะ
ครับ
เดินออกจากประตูบ้าน
ครับ
แกก็ เข้ามาต้นกล้วยเหมือนเดิมแหละเข้ามาอยู่ในป่ากล้วยเหมือนเดิม
ครับอืม เขานี่ละบ้านเขาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เช้ามาก็เลยมาหา ผมก็เลยเดินมาดูอีกนะ
ครับ
เดินมาดู
มาเดินมาดูเห็นอะไรล่ะครับน้าหนุ่ย
ไม่เห็นอะไรก็มาดูว่ามันต้นกล้วยมันสวยหรือเปล่านะ
ไม่ อืมครับครับ
มันเป็นยังไงมันออก
ครับ
ก็ไม่ได้เดินเข้ามาดูนานนะครับ
ครับ
ก็เดินมาดู
อืม อ้าว แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้าหนุ่ยครับ FC แต่งวดที่ผ่านมานี่ก็52มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะสิให้รวยต่องวดตัวนี้เป็นผีตานีครับนานๆที่จังมาเข้าฝันครับเพิ่นอยากได้ชุดไทยแล้วก็อยากกินน้ำแดงเครื่องเซ่นไหว้อาหารหวานข้าวล่ะครับขอให้มีโชคใหญ่ครับเดี๋ยวสิทำบุญไปให้ใส่บาตรจาดน้ำไปให้เนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ
ครับผมเอาไผสิถามหยังปลาบนคนอีสานบ่าวแต้มทองมีสามดาวจ่าป้อ
ค่ะเพิ่นใส่สุดสีใดนั่น
อ๋อใส่ชุดสี เขาใส่ชุดสีไอ้สีเลือดหมูนะครับ
เลือดหมูอืม
ครับสีเลือดหมู
ครับ
สี
เพิ่นใส่คือกันเบิดบ่
อีกคนนึงก็ใส่ชุดสีชมพูครับ
ครับโอ้สีชมพู
ใส่ครับคนนึงใส่สีชมพู
ครับ ส่วนมากเห็นแต่สีเขียวแล้วในโทรทัศน์ในหนังเนาะผีตานี
ส่วนมากก็จะสีเขียว
เออ
น้าหน่ยนี่ก็คนโสดครับ FC เพราะว่าคนโสดมักจะ เมตตานีนี่มักจะชอบคนโสดเนาะครับเนาะคนไม่มีแฟนครับเอา ขอให้มีโชคใหญ่ครับสิได้ร่วมทำบุญซื้ออาหารหวานข้าวมาให้ผีเมตตานีครับประจำงวดวันที่16สิงหาคมนี่ครับขอบคุณครับน้าหน่ยครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้รวยๆนะครับเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ชมตัวเลขของน้าหนุ่ย 18268 ค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของน้าหนุ่ยที่เพิ่นฝันเห็นผีตานีค่ะ อยากกินน้ำแดงว่าซั่น อยากกินน้ำแดงอยากได้ชุดใหม่ค่ะ เข้าฝันบอกเลข 18268 เนาะโชคหมานกับตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะนวดเมตตาเนาะใช้ในการเจรจาเรียกทรัพย์ค่ะหนุนดวงรับทรัพย์เนาะผู้ใดดวงตกๆก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นของหนุนดวงเนาะหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะ ถ้าเดินทางไปหันมานี่ก็สามารถพกติดตัวไปได้เนาะเพราะว่าในตัวนวดนั่นจะมีเส้นผมแม่ธรณีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครือเขาหลงเนาะก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะเดี๋ยวจ่าป้อสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสก็สามารถที่ไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ